แล้วเราก็
โอ้ยหมดยังหน่อไม้ส้มพอลลี่
อ่า
โอ้ทำไมสมพลี
อ่า ส่ง
ว้าวเขาถามจะถือเขาเขาน่าจะฝากมะขามมะเขือ
หน่อไม้ส้มหรือหยังหรือมะขามบ่
ข้ามวันมา
ปุ๊ขับเลยปุ๊
อืม
ชดลองคันเหลืองคันใหญ่สิ
โอ้ยถ่ายปูครับลงเขานี่ก็สิลงยางเอาดอก
ปุ๊ลองประเดิมลองเจิมดูสิ
แต่แลนที่ลาบมันก็ยังสิ
เอาละ อันตัวรถตู้กัน
อะละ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 
ตัวรถตู้กับคะแนนไปจ่ายก่อนนะ เราได้หลายแล้วเราก็สิบ่เอาละมั้ง
แล้วได้หลายหลับไปเลย
เออพ่อเขาฝากเนาะ
อืม
เออเข้า
หลายๆแล้วเด้
เข้าละถ่าเด้บัดเบิ้ลไปเขาเพิ่นบ่ถ่าเข้าเลย
อุ้ย
โอ้ปวดเนาะพ่อใหญ่นี่
แอชิดจมแล้วทุกคน
ยังไม่ชิน
เฮาอุตส่าห์ถาเพิ่นว่า
เข้าอุตส่าห์ถ่า
อืม
เออ
อืม
บัดเพิ่นไปแล้วบ่ถ่าเข้าไหม
ใครมาก่อนก็กลับก่อน
บ่ปะเลยติ
อืม
บ่ปะชิดเลย
เออ
เออ
บ่ปรุงบ่ปะเถื่อ
เอ้ ยเมื่อละเมื่ออัดหลาด
ใครอยู่บ่เอิดไอ้ปูเมื่อน้ำเมื่อกี้น่ะ
เขาชวนแล้วเขาบอกว่าชิดไปอยู่ใต้สะพานแล้ว
ถ้าเอาไอ้ปูเมื่อน้ำเมื่อกี้นะ เดี๋ยวนอนอยู่นี่จะคืนนึง มื้ออื่นครับอุดรเลย
อะไรนี่แล้ว นอนเลยแล้วไอ้ปุ๊ก็นอนนี่แหละพรุ่งนี้ก็ข้าวสกลด้วยกันกลับพร้อมแอนน่ะ
เออกับพ่อแม่แอน
ให้อยู่อยู่หรอ
ป้าเพิ่นใดเพิ่นเพิ่นไปเอาของฝากเอาพอดีคอยแปดนาทีพอดี
เออ
<laughs> พอลี่
พ่อเรียกแบบว่าฝาก
อ่า มาแล้วนะทุกคน อ๋อ
โอ้ยไฟดังก็เพิ่นเด้
โอ้ย เอาเอาเอาช่องใหญ่กระดัง
ไฟดังก็เพิ่นเด้
อืม
อันนี้มาให้ยายย้อยกับตาทนนะจ๊ะ
ไม่ต้องให้ชิดใช่ไหม
อ๋อ
เราค่อยล่ะ
ชิ้นห้ามกินบ่
ไม่ต้องกินนะ
เราค่อยล่ะ
ไม่ต้องกิน
โอ้ตาย
นั่นหน่อไม้ดองทำไมัเขาคำขาวจัง
โอ้ขอบคุณคร บผม
ค่ะ
ขอบคุณครับ
อืม
โอ้ยไหว
ผม
ขาว
สวย
ไหว้สวย
อันอัน
โอ้บักขามหวาน
เออยังไม่ได้ตัดกับ
อันนี้อีหยังนี่
เก็บสดๆเลย
อันนี้
มะขามหวาน
อันนี้อีหยังนี่
ของดีของดี
ของดีป่ะ
<laughs>
ไปใส่ละใส่ละของดีเพื่อน
เอา
หาว่าเจอ
ได้เลย
ของดีอยู่เลิกแท้
โอ้ผักหวานดอกผัก
มี
อ่าผัก
หวาน
ของดีมาฝาก
หวาน
โอ้ดอกผักหวานครับผม
อืม
สวยเลย
เมย่อยกลับบ้านน้ำไหนน้ำไหนเก็บผักหวานมาฝากวันนี้กลับบ้านก็เลยได้เลยมาพี่หนะ
ยาย ยายย้อยยิ้มแล้วเนาะ
อืม
ได้ของฝากบักขามหวานหรือขามสมเนี่ย
ประมาณ
หวานหวาน
หว
หวาน
หวานตาบอด
านหวานเลย
หวาน
เอาหวานเลยว่ะ
แหละเออ เออแล้วก็
หวานของแท้เลยแล้วนี่
โอ้น้ำไม่สม
น้องไม่สมไปแกงใส่ปลาโคนะ
ปลาคอตัวนั้นเอาลงมาตัว
เออ
ปลาคอซะ
ปล่อย
อ๋อได้ได้อยู่ น้ำมันยังหลายน้ำมันออกบ่อ
ไอ้นี่นะยังไม่ขังไว้ปะ
ปุ๊ปุ๊เขาไม่ได้ให้กลับนะ
คืออันเพิ่นขังไว้นะมันมีบวกมันมีบวกน้อยๆ
หาอยู่ บอกเอาใส่
อืม
สูบน้ำออกเบิดแล้วเหลือบวกน้อย
กระมัง
อืม
เอาไปปล่อยไว้หั่นแบบนี้
ๆเออ ปลาคอจักประมาณจักสิบกว่าโตนี่แหละ
เอ๊ะได้ไหมมันนี่
เออ
เพิ่นกินบ่ทันเพิ่นก็เลยเอาไปปล่อยไว้บวกหัน
อืม
อืมว่าน้ำ
ตื่นเช้ามาน้ำออกบ่อเต็มซ่าเลยบัดนี้นะ เอาบ่ได้ พอใจทน
โอ
เอ้อ
ยหนอ
ขอบคุณครับผมสำหรับของฝาก
จ้า
ค่ะ
เดี๋ยวเมื่อบ้านแล้วบัดที่นี่
ไปกลับหายายย้อย
เออ
สิกลับไปนาเลยกับเมื่อบ้านเลยบอก
มืออื่นมืออื่นมืออื่นเช้าสิกลับบ้านเลย
อ๋อ
ใส่ตู้เย็นไว้นะ
เจ้าตู้เย็นไว้เด้อพักขาพักหวานน่ะ
เออใส่ตู้เย็นไว้
เออประวานเดี๋ยวไปเทศตู้เย็น
มะขามจะไม่ใช่ตู้เย็นได้หวาน
มะขามแช่ก็อร่อยอยู่นะ
ตู้เย็นที่ร้านนี่นะประวาน
ก็เย็นได้ไหมแม่
หมอออกมามันเป็นลาเห็นดอก
เออแม่นแม่นความ
อ๋อ
ถ้าโดนความเย็นแล้วออกแล้วมันจะเป็นลา
เป็นลา
เพิ่นจะกินบ่ทันนี่เนาะ
เดี๋ยวก็ฝนตกห่ำมันอยู่แล้ว
โอ้ย
มันก็จะเป็นแบบนั้น
ปล่อยนอนกินบ้านกินเมือง
หมักอันนั้น
ได้จากเมืองไงเจ้า
ได้สามเมือง
ได้สามเมือง
สามเมือง
ตาตูดตาตูด
พอย่างไปหัวตะลุออกจากเฮือนแหม่น้องกินบ้านกินเมืองกระดอกกระเดีย
ตื่นมา
ไม่น่าเหมือนคนไม่สวงเลย
ไปแล้ว
อืม
ไม่แย่นี่
ไม่ได้คลิปน้ำเขา เขาเรียกว่านอนเว้น
อ
อืมืไม่ได้กินบ้านกินเมืองมาแม่ได้นอนตั้งแต่คืนนี้
ม
เอาเอาเอาจังสั่นละหมื่นวิว
ท่านได้ตื่น เออ
ข่อยเห็นอยู่
วันเห็นไหม วันที่เรามาเรียกยังหมื่นไววิวเราก็ขำกันเลย
หมู่ข่อยมา เฮ้ย เฮา
เรามาเรียกปลุก
เฮาเอาเฮาเฮาเอายอดวิวหมื่น
มาปลุกเอายอดวิว
มาปลุกไอ้ยอดวิว ตื่นมาฮะอะไรวะ
ว่าเลยขอบคุณค่ะว่าเลย
ขอบคุณค่ะ
ลุกเอายอดวิว
เออวันนั้น
เห็น
อัน
เอ้า
อยู่มาหา
มาปลุก
ทางนี้บ่ฮู้เมือหยัง
ไปแล้วก็นอนเว้นจังสิล่ะ
เอาเสื้อพี่คิมมี่
พากันมาพากันมาแล้ว
เออ
มาหาเราก็คือบ่เห็นรถดอกไปทางนี้บ่เด้จุมีดอก
อัน เออ
มาบัดพอว่าเห็นแตรถเจ้าจอดเจ้าเจ้าย่างไปหั่นดอก
ตื่นมา
อืม
มือหั่น
บอมือเช้านี่เพิ่นมานะเพิ่นบีบแต่จะอยู่หดน้ำต้นไม้อยู่
อืม
แล้วก็มา
บีบแต่ไทยก็แล้วเลยพุ่นนะ
มาเบิ่งอีกทีก็เอ้าไปใช้เลี้ยวเออก็เลยเข้าไปนอนเว้นบัดนี้ <laughs> พอเรามาพอเรามาสิก็ไปคุยอยู่หน้าเฮือน
อืม
เออเราก็เมื่อแล้วบัดนี้เออก็พอยก็บ่ได้คลิปเด็ดน้ำเขาอืมบ่ได้คลิปเด็ดน้ำเขา
อืม เมื่อไหร่ยังเลย อืม
วันนั้นนะก็เอาเสื้อมาให้
อืม
พากันมาเมิดเลย YouTube น่ะนะ
อืม
อืม
ยูทูบกกอก
เออ
ยูทูบกอก
อ่า
มาบอกมาเอาคลิปมาเอาคลิปเพิ่นว่า
อืม
ก็ได้อีหลีเลยเนาะ
ได้หมื่นได้หมื่นกว่า
ไม่ใช่สองหมื่นเหรอสองหมื่นกว่า
สองหมื่นเออสองหมื่น
เออ
แล้ว
วิว
อืม
โอ้ยฟุกขนาด
พากันบุกมาแจกแจกเสื้อนั่นนะ
ของพี่คิมมี่
อ๋อ
เออว่ะขอบคุณค่ะ
พี่คิมมี่ยังขำอยู่เลย
เออ แต่คลิปมันมีสาระอย่างเดียว
ได้เลย
เออ
เออมีสาระยังดอก
เอาเสื้อ เอฟ ซี อันสร้างเสื้อให้เสื้อองค์ปู
ค่อยเปิดรับออเดอร์นะ
เราเดือยัง
คือ
ทุเรียนนายพล
ทุเรียนในพลบ่
โอ้ทุเรียนในพล
รับจองระบอกเปิดจองระบอก
มันติดเป็นติด
ค่อยจะมาลักเอาแล้วมันใหญ่ย่ำไหนฮะ
ยากอะไรแถวตลาดวานอนแกก็เอาไปเลยเหรอ
ติดหมากแล้วบ่โส ติดหมากแล้วบ่
โอ้บอมันว่าจะเป็นดอก
บ่เป็นเป็นดอก
เขาเปิดจองเลยติ
อืม
ว้ายค่อยเปิดรับออเดอร์แล้วก่อนจะมาลักเอา
ดอก
โอ้
ดอกมันหลายแล้วบ่
อุ้ยหลายดิ
ดอกอะไรแต่สิจับบ่
เออถ้ามันติดถ้ามันติดได้กินเบิดบ้านยังวะ
เพราะว่าเขาเขา เขาแต่งเขาหยังได้น่ะ
บอเขาบอให้เขาเขาบอแต่งก็ได้
บ่
อืม
แถวอันอย่างก็บ้านป้าใหม่ปะ
ใช่
เออบ้านป้าไม้เขาเขาไม่แต่งดอกเลยนะ
ปล่อยเลยบ่
ใช่
ปล่อยเลยเป็นพวงเป็นพวงเลย
บ่
เออก็ได้กินทุกทุกไอ้ทุกลูกอยู่
อืม ใช่
อืม
อืม
น้อย
ครบไปนี่
ยัง
ไปเลย
ไปโลด
บ่เป็นหยัง
ไป
ไม่สำคัญ
บ่คอก็ไปโลด
จะมือแล้วเนี่ยประทันเหรอบอก
ไปไปเมื่อ
เออ
ไว้
อ่ะเจ้าเจ้า
คอยคอยบ่ได้เฝ้าเด้แต่มื้อเช้านี่ก็ออกมาที่หลังเราเป็นชั่วโมง
ไปเลยทันแล้วอยู่
อ่ะเดินทางปลอดภัย
ชื่อทางอะไร
คือทางเมื่อใดอยู่
อืม
บ้านหลงทางเมืองอยู่ดอก ไปเมื่อ แล้วแบบ
แล้ว
อ่ะไปนะคะ
แล้ว
มาบ่
คันสุดท้าย
มาคนไทยอยู่บ่
มาก็มาคันสุดท้าย
เฮ้ยเฮาก็ยับเขาเด้อเฮ้ยเขาสิเหยียบเฮา
ไป
โอ้
โอ
ทุเรียนแล้วต้นอะไรตายค่ะ
้
โอ้มันมันแห้งแดด
มดแดงไม่ได้กินไข่มดแดงเลยนะแม่พีปี
ฮะ
เรื่องละหมา
โอ้ปีนี้นะคือสิยาก
เนาะ
เออค่อยไปไอ้แย่อยู่ไหปูนก็ยังมีไข่ ปีนี้จะหากินยากอยู่นะไข่มดแดง เนาะช่างตั้มได้กินได้กินหรือยังไข่มดแดงปีนี้น่ะ
ฮะ
ได้กินหรือยังเจ้า
บ่ได้กินอยู่
บอก
เนาะปีที่เก้านะแถวแก้มเพื่อนลุงนี่เนาะ
ช่างตั้ม เดี๋ยวให้ช่างตั้มพาไปหาเห็ดเผาะที่คอกงัวปีที่แล้วช่างตั้มได้เยอะ
โอ้ยเนาะแมน
เอามากินตั้งกำหนึ่ง
เอ้ย
เห็ดอะไร
เห็ดเพาะปีที่แล้วพวกเจ้าได้เยอะหาง่ายๆ
เฮ็ดเพาะ เพิ่นว่า หาได้ง่ายๆเพิ่นว่า
ทำไมมันหาง่ายจังเลย
เนอะ เพิ่นว่าจังไดนะหัวข้อเพิ่น
พวกเราไปหาจนทั่วที่จนถึงนะ
หาได้ง่ายๆ
แม่พี่
แค่นี้ก็ยังโลละเท่าไหร่เพิ่นว่าน่ะ
กิโลละเป็นพัน
โลละสี่ร้อยห้าร้อยบ่
โอ้ยตูเราไปหาจนเพ่นดิปีน
กิโลละเป็นพัน เราไปถึงไหนมะนงมะนาวเอาเราไปปล่อยทิ้งมัน
โอ้ เราน่ะเนาะ
มากำลังทำแปลงอันนี้
จนรถพังบ่
ฮะ
เฮ็ดแปลงเฮ็ดเฮ็ดว่า
แปลงเห็ดฟาง
โอ้บ่
อ๋อ
เออ
เออให้ข่อยมาเก็บน้ำในเด้อ
อืม
อืม
เก็บเอาคลิปเนาะ
มา
ข่อยสิซื้อเอาดอก
เก็บแล้วก็ให้ถ่ายด้วยแล้วก็ซื้อเอา
มาโลด
ถ้ามันเป็นถ้ามันเป็นนะจ๊ะไม่ให้ซื้อหรอก
เออ พอลี่
คือเดา
มันมันก็เฮ็ดยากอยู่เด้อข่อยเฮ็ดเบิ่งแล้ว
แม่นบ่
เขาเฮ็ดน่ะออกจนเก็บก็บ่ทันข่อยเฮ็ด
เป็นดอก
เออ
น่ะนับดอกก็ได้
แม่นบ่
หกเจ็ดดอก
บ่เห็นว่าเฮากองมันนั่นมันคือออกอยู่เนาะเห็นว่ากองเฟืองเฮากอง
จักมันแนวใดใด
เรา
อืม
คือออก
จริง
กองไว้แล้วเราลดน้ำเฉยๆนะ
อยู่เนาะ
มันก็ออกนะ
อืม
มันก็ออกได้
ขอให้รดน้ำใช่
โอ
เออ
อยู่โคก้หนองน้ำยังออกเลย
ก็เลยว่าจะไปซื้อ
อืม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 
ขนาดเราทิ้งแล้วมันโดน
เชื้อมา
เชื่อ
อืม
นั่นแหละ
แล้วมันยัดใส่ยัดใส่แดกใส่แดกใส่ทุกอยู่ตัวเดนมันสิออก
ขนาด
แม่น
เอาผ้าใบ
ขนาด
เอามา
คลุม
ไม่มี
ก็ต้องเฮ็ด
ทิ่มปะน่ะเนาะ
เชื้อมันยังออกเนาะ
พิถีพิถันคือเขาก็ต้องเฮ็ดพิธีการคือเขา
เออเนาะ เออเอา
ใช่
นะ
ทิ่มแบบได้กิน
เออ
แล้วเฮายัดใส่ยัดใส่ยัดใส่นะ
ก็กินไม่ได้กินก็ทิ้งไปน่ะเนาะ เออน่าจะได้อยู่น่าจะโออยู่นะ
ได้อยู่
เออแต่ค่อยนะค่อยทำมันพิธีเกินไปมั้งมันก็เลยไม่ออก
เฟืองเข้า เฟืองมันล่นมันหยังนะเฮาก็
เฮ็ดตามอันพิธี
มันยังออก
ดันกอง
อัน
เอง
ใส่
การเขาบอกมาน่ะมันบ่เป็นเด้
เออ
เอาขี้งัวขี้ควายโยงใส่น้ำแน่บัดนี้
แมน โอเคโอเคอืมแมนขี้ควายก็หลายอยู่เอาใส่โหลดเออนะคะ
คุม
ก็
เมื่อ
เอาบัดนี้
ประมาณนี้ส่งแอดชิดแล้วนะคะ
เมื่อเมื่อวานบ่เมื่อวานนี่นะจ้างคนมาแย่ไข่มดแดงอยู่สวนสวนหวาย
ใครอยู่บ่
ไข่ บ่มันยังบ่ได้ฝนตกเนาะ
มันยังเป็นรีบอยู่มันยังบ่
อืม
ไข่ไข่มันรีบแหม
ตรงอยู่
แม่
อืมไข่เล็กๆอ่ะ
ไข่
มันยัง
ปล่อย
น้อย
ไม่มีไข่
บักเอาซุนั้นเนาะหังมันใหญ่เนาะบักบ่บ่ได้ที่
อุตส่าห์ว่าสิเต็มกระตาเบิดดิ
อ๋อมันใหญ่กกมันบ่
โอ้ย
ทำไม
ได้น้อยเด้
ลงมาเป็น
ไม่แย่เอา
กิโลพุ่นเด้อันมันหล่นลงมาน่ะ
เอา
อ๋
ตัน
คือคือ
กระจาย
อ
แล้วก็มาแย่เอาเนาะ
คือสว่างงาใหญ่หนึงเนาะฮะงาซำข่อยนี่แล้วก็บักลง
เออ
ต้นบักลินจี้เฮ้ย
เออ
มันแย่
มันเอามันเอาเลื่อยตัดลงมาเลย
อ๋อมัน มันแย่บ่ถึงเนาะมันสุดไม้ไผ่มันบ่ถึง
อ่าเบิ่งหน้าติ
ทำไมไม่ปีนต้นแย่ล่ะบากมันก็ทิ้งหมดเลยที
จัก จักเม็ดขาวเม็ดแดงจักมันได้เก็บเอาตัวนะ
กระจุยกระจาย
มดก็กัดมาทีนี้
อ๋อ
ผัดหมากใช่ไหมเนาะ
ประมาณนี้ค่ะทุกคน
เนาะมันมาได้มันนี่เนาะเกือบ
มันคือน้ำผมอ่ะ
โยเกือบได้ครึ่งหม้อพุ่นละมามันใหญ่
เป็นหน่วยใหญ่
โอ้
อยู่ได